มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พันโท วาน สเรยเจีย ท้าชนผู้กองอะตอม 19 สิงหาคมที่ผ่านมาระหว่างที่กองบัญชาการกองทัพไทยนำคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว IOT จาก 8 ชาติสมาชิกอาเซียน ลงพื้นที่บริเวณช่องอานม้า ทหารกัมพูชาเข้ามาโวยวายแสดงความไม่พอใจ แต่ผู้กองอะตอมชี้นิ้วและปัดมือไล่ให้ออกจากพื้นที่อธิปไตยของไทย ภาพที่เผยแพร่ในโซเชียลทำให้เธอโด่งดังชั่วข้ามคืนค่ะ เรื่องนี้สร้างความน่าสนใจอย่างมากเนื่องจากผู้กองอะตอมหรือร้อยเอกหญิง ปวิชยา วลีสุขสันต์ของฝ่ายไทย เพิ่งจะกลายเป็นไวรัลโด่งดังทั่วโซเชียลนะคะ จึงเกิดกระแสเปรียบเทียบและก็ความท้าทายทางสื่อขึ้น ล่าสุด 21 สิงหาคม เพจ Facebook ของกัมพูชา ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอเพื่อนำเสนอทหารหญิงของตนเองพันโท วาน สเรยเจีย โดยระบุว่าสตรีชาวเขมรผู้เป็นครูฝึกทหารเชี่ยวชาญ ด้านยานเกราะผ่านการฝึกจากต่างประเทศวิดีโอเผยให้เห็นบทบาทของเธอทั้งการเป็นวิทยากร ให้ความรู้เกี่ยวกับรถถัง และการฝึกซ้อมรบขับรถถัง T-54 55 และยานเกราะลำเลียงพลด้วยตนเองอย่างคล่องแคล่วค่ะ การนำเสนอเรื่องนี้เป็นความริเริ่มโดยตรงจากพลเอกหญิง ดามดารินี ปลัดกระทรวงกลาโหมกัมพูชา และก็ได้รับการสนับสนุนจากคณะทำงานของกระทรวง เพื่อปฏิบัติการตอบโต้ทางการประชาสัมพันธ์อย่างเป็นทางการ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ทหารหญิงแข็งแกร่ง เทียบเท่ากระแสของผู้กองอะตอมของไทย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ